ทำไมแมวถึงหดเล็บได้นะคะ สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ วันนี้เอาใจทาสแมวกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ สนุกๆนะคะ ที่หมอจะมาตอบคำถามยอดฮิตที่อยู่ในใจของทาสแมวหลายๆคนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่มันผิดปกติ หรือว่ามันไม่ค่อยปกติในสายตาของมนุษย์ แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของแมวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับคำถามที่2นะคะที่หมอเชื่อว่าทาสแมวหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันก็คือทำไมแมวถึงหดเล็บได้นะคะ จริงๆคำว่าแมวหดเล็บได้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ท่าทางหรือว่า ตำแหน่ง position ปกติของเล็บเนี่ยมันจะต้องอยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้กางออกมานะคะ แล้วก็ เวลาที่น้องแมวกางเล็บเนี่ยมันจะต้องมีการใช้ความพยายามนะคะในการใช้กล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นในการที่จะกางเล็บออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยปกติน้องแมวจะหดเล็บอยู่แล้ว แต่ทำไมน้องแมวกางเล็บได้นั่นสิเนาะเพราะว่าโดยปกติเนี่ย น้องแมวอะค่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้หดเล็บเข้าไป แต่ว่ากางเล็บเวลาเดินเนี่ยมันอาจจะรบกวนการเดินของเขานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเป็นนักล่าด้วยเนาะก็เลยทำให้ ตัวของกายวิภาคปกติเขานะคะ ถูกวิวัฒนาการมาทำให้เล็บของเขามันหดเข้าไปข้างใน แต่เขาจะกางเล็บออกมาเมื่อต่อสู้หรือว่าเมื่อมีปฏิกิริยาอะไรต่างๆ ที่ร่างกายเขารู้สึกว่าจะต้องมีการกางเล็บออกมาเกาะ เพราะว่ากลัวตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วน้องแมวไม่ได้หดเล็บได้นะ แต่จริงๆน้องแมวเขากางเล็บได้มากกว่าค่ะ